เอาไว้แปะปลาส้มปลาพัก
อ๋ออ๋อปลากระเทียนปลาปีกได้ตะละ
นี่กะ นั่นน่ะนี่ห้องปลาปีก
อันนี้เรา
คนไทยเรียกว่าปลาชาเทียน
อ๋ออันนี้ได้จากกันใส่แหน่งหมดเลยตะละ อันนี้ใส่ตั้งแต่เมื่อใดแล้วนี่เจ้า
เกินนะ ได้ตอนเช้านี่กะ
อ๋อกี่โมง
สัก3-4 โมงนี่3 โมงนี่กะ
อ๋อ นี่ไปหาอย่างใดมานี่เจ้า
ฮะ
อันนี้หาอย่างใดมานี่เจ้า
ไปหาใส่ตะข่ายน้ำนี่กะรุ่มนี่กะ
อืม ใส่ตั้งแต่กี่โมงนี่เจ้า
ไปได้สัก ตี 2ไป
ตี 2เลยเจ้าแหละ
ตี 2ก็ไปใส่แล้วก็ลอดดวดลอดมาเลย
อ๋ออันนี้เราบ่ต้องเอาเหยื่ออย่างใส่อะไรเจ้าแหละ
ฮะ
บ่ต้องเอาเหยื่ออย่างใส่อีเนาะ
ไม่ใช่มีเงียงสักอย่าง
อันนี้ทำตึงวันเลยก็เจ้า
ถึงวันอ่ะ
แล้วทีนี้ป่านี่เขาจะเอาไปยังไงฮะ
เอาไปแปลงป่าส้มหน่อย
อืมแปลงปลาส้มขายนะฮะ
เดี๋ยว
เจ้านี่จะได้กี่กิโลนี่เจ้า
มันก็มาแน่นี่ก็จะประมาณเอาสัก15 กิโลเนี่ยนี่14-15 กิโลเนี่ยนี่นะ
อ๋อ ถ้าเขาไปขายปลาส้มนี่เขาขายอย่างไรเจ้า
ไปขายกิโลละที่3-4-50นี่ก็
อืม
เนี่ยสำเร็จแล้วเนาะ
เจ้ากิโล40-50นี่เนาะเจ้าเนาะ วันหนึ่งนี้ถ้าเขาคิดเป็นเงินนี่เขาได้ประมาณกี่บาทนี่เจ้า
วันมันก็มาแน่เนี่ย
อืม
เดี๋ยว200 300เดี๋ยวก็100ปลายพ่องเนาะมันมาแน่นอนเนี่ยก็ว่านี่
<laughs> แล้วแต่นะเจ้าเนาะ
แล้วแต่มันนี่ เดี๋ยวมันก็ได้นะเขาเดี๋ยว700-800นะเดี๋ยวนะมันก็ว่าหลันเดี๋ยวเป็นนักข้าง
อืม เจ้าเจ้า อืมนอกจากป่านี่แล้วมันได้ไปอย่างไรเจ้า
นี่มันชมมากมันจะได้ป่านี่แล้วล่ะ
ได้กับป่านี่นะเจ้าเนาะ
เจ้าได้กับป่า
ปลาส้มนี่เป็นปลาส้มสูตรไหนเจ้าคนเมืองเขาเนี่ยเจ้า
ผสมสูมยังเขานี่กะ
ไม่ใช่ปลาส้มทั่วๆไปนะเจ้าเนาะ
ผสมยังเขาเนี่ย
เนี่ยแล้วเขาก็ไปขายกาดหรือมีคนมาฮับเจ้า
มีคนมาหับอ๋อ
มีคนมาฮับเอาเองเนาะ
เดี๋ยวเขาไปขายด้วยห้อง
อืม ปัวนี่ป่าอย่างนี้เจ้า
ตอนนี้ครับ
ขายก็ค่ะ ขายก็
มันอยู่ที่ตาแน่งเนาะ
คุณลุงบอกว่าได้
นะ
มาจับเวลาให้น้องวันนี้นะ
ครับ
อันนี้ปีว่าไหนนี่เจ้า อ๋อ
อ๋อดูเหรอ
น้องก็ เจ้า
เมื่อกี้กันแล้วก็
อ๋ออันนี้เป็นท่าเรือเลยก็เจ้า
ครับ
คนเดียวเนาะ
ครับ แปลงเฮียนี่นะ
เจ้าเฮ้อนี่
เฮียนี่ต้องไปซื้อเขามาใครได้กันนะ
กูเตือเขาเนี่ยจะได้เอากันหัวเจ้าปี
เพิ่นใส่อ่ะ
อ๋อ
ใส่เขียมไม่ใช่ละ
อืม
มันมาใส่มีเงินตะกอนนะ ตอนนั้นมีแหนมีบัวร้อยอ่ะ
มันมีที่กินกะหะ
เดี๋ยวนี้ จริง
บ้านเราห้องแหน่งนี่เนาะ ที่หากินนี่เมินหรือยังเจ้า
เหมือนนะครับ
ประมาณกี่ปีแล้วเจ้า
โซได้พ้นเราตั้งแต่20 กว่าปีเลยเนาะ
วิธีการจับป่านี่อ้ายเริ่มจะได้นี่เจ้า
มันต้องใส่ครับใส่แล้วก็ เขาก็ไปไล่เอาเหมือนกัน ใส่แล้วเอาตัวนั้นมาบุ๊บมัน
พอบุ๊บได้แล้วป่ามันก็มาติดอีกนะเจ้าเนาะ
ครับ
เนี่ยตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมงนี่เจ้า
มันตี 2ครับตี 2เขาก็ร่อนแล้วมาเดียวเนี่ย ประมาณมาเดียวนี่กี่โมงอ่ะ
แล้วนี่วันนี้ได้กี่กิโลเนี่ยเจ้า
มันก็ประมาณสัก30 ปลายนี่เนาะ
อ๋อพี่ขายกิโลตัวใดเจ้า
โลมัน35ครับ
เจ้าแล้วที่นี่ปีขายวิธีขายของปีนี่ขายอย่างไรเจ้า เอาไปขายเอง
ขายทรงถ้ามันไม่ปิดตัวเปลี่ยนเขาก็ต้องขายเองเรียกเขาไปของ ถ้าตายเขาก็ต้องไปส่ง
มีแม่ก้าอย่างมาฮับอีแหละปีแหละ
ต้องไปส่งพุ่นครับหมอมัน
อ๋อต้องไปส่งทางหมอป่ะเนาะอันนี้ได้ประมาณ30 กิโลแล้วพี่เนาะ
ครับ
ป้ายาคนเดียวก็เจ้าปลาส้มนี่ป้ายาคนเดียวก็ปลาส้ม อ๋ออันนั้นปลาสร้อยปลาสร้อยเข็มแล้วเจ้าแหละ
จะ